วีดิทัศน์นำเสนอประวัติและผลงานนวัตกรรม เสนอเพื่อพิจารณาคัดเลือก รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2565 ประเภทครูผู้สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม นางสาวชุติมา มั่นเหมาะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนพิจิตรพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาพิจิตร รวมประสบการณ์การสอน 5 ปี จบการศึกษาระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยนเรศวร ผลงานเพื่อพิจารณาตามหลักเกณฑ์ นักเรียนโรงเรียนพิจิตรพิทยาคม เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม ผ่านเกณฑ์การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของโรงเรียน คิดเป็น100%และมีผลที่เกิดกับผู้เรียนจากการจัดการเรียนรู้ดังต่อไปนี้
ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหามันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
ก็คือว่าการเรียนประวัติศาสตร์ในสมัยนี้ค่ะนักเรียนเนี่ยเกิดความน่าเบื่อนะคะแล้วก็ไม่ค่อยสนใจการเรียนวิชาประวัติศาสตร์เท่าที่ควรนะคะคุณครูก็เลย คิดค้นนะคะว่าเราจะจัดกิจกรรมอย่างไรให้นักเรียนเนี่ยไม่มีความน่าเบื่อรักในมาตุภูมิของตัวเองมีจิตสำนึกในการรักความเป็นท้องถิ่นของตนเองค่ะ
ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหามันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
ก็คือว่าจากสภาพการจัดการเรียนการสอนในสมัยนี้ค่ะครูเนี่ยยังใช้วิธีการจัดการเรียนการสอนแบบที่เน้นการบรรยายภายในห้องเรียนสี่เหลี่ยม ทีนี้เราก็เลยมีความคิดว่าเราจะทำยังไงในการจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนเนี่ยเกิดความสนใจในวิชาประวัติศาสตร์ จึงทำให้ เราเนี่ยมาคิดค้นว่า เราจะจัดกิจกรรมอย่างไรให้นักเรียนเนี่ยมีความสุขแล้วก็รู้จัก การ รักความเป็นไทยและก็รักชุมชนหรือท้องถิ่นของตนเองจึงทำให้คิดว่า เราจะสร้างกิจกรรมนักสืบน้อยย้อนรอยประวัติศาสตร์เมืองเก่าค่ะ
นักสืบน้อยย้อนรอยประวัติศาสตร์เมืองเก่าพิจิตรมีจุดเด่นอย่างไรบ้างครับ
ก็คือว่าจุดเด่นของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์เมืองเก่าพิจิตรนะคะ เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นภายในอุทยานเมืองเก่าพิจิตรค่ะโดยการนำนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6เนี่ยไปจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สถานที่จริงนะคะเป็นสถานที่เรียนรู้ของชุมชนของท้องถิ่นของจังหวัดพิจิตรค่ะโดยเราจะ ใช้เกมนะคะเป็นตัวขับเคลื่อนให้นักเรียนเกิดความอยากรู้อยากที่จะเรียนรู้เป็นตัวกระตุ้นที่จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยเข้าถึง ประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นได้มากขึ้น
การนำนวัตกรรมสู่การปฏิบัติ กิจกรรมนักสืบน้อย ย้อนรอยประวัติศาสตร์เมืองเก่าพิจิตร ผู้เรียนจะได้สืบค้นเรื่องราวของท้องถิ่น ผ่านการถ่ายทอดประวัติศาสตร์ บอกเล่า และศึกษาแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น ผ่านเกมกิจกรรม มีการเรียนรู้ในลักษณะเป็นฐาน Walk Rally ทั้งหมด 6 จุดเช็คอิน คือ 1. ลานเก่าเล่าเรื่อง 2. ลือเรื่องเมืองงาม 3. สมนามหลวงพ่อเพชร 4. เกร็ดวรรณคดี 5. กุมภีชาละวัน และ 6. กล่าวขานเมืองพิจิตร โดยให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติตามสมุดคู่มือกิจกรรม โดยผู้เรียนจะต้องค้นหาคำตอบจนครบทั้ง 6 จุดเช็คอิน สรุปผลการจัดทำนวัตกรรม สามารถสรุปผลประเด็นสำคัญออกเป็น 4 องค์ประกอบหลักคือ 1. ด้านผู้เรียน 2. ด้านผู้สอน 3. ด้านสื่อและแหล่งเรียนรู้ และ 4. ด้านระบบนิเวศการเรียนรู้ และสรุปเป็นแนวทางการสร้างกิจกรรมการเรียนรู้คือ โควิดโมเดล ดังนี้ มีผลการเรียนรู้ที่สะท้อนพัฒนาการหลังจากการใช้นวัตกรรม นักสืบน้อยย้อนรอยประวัติศาสตร์เมืองเก่าพิจิตร ส่งผลให้ครูผู้สอนได้รับเชิญเป็นวิทยากร การแสดงผลงานทางวิชาการในระดับต่างๆ การเผยแพร่ผลงานในรูปแบบของสื่อสาธารณะ จนเป็นที่ประจักษ์ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ กล่าวมาข้างต้น จะเห็นได้ว่า ชุดกิจกรรม นักสืบน้อยย้อนรอยประวัติศาสตร์เมืองเก่าพิจิตร เป็นนวัตกรรมที่สร้างองค์ความรู้ให้กับผู้เรียนจากการลงมือปฏิบัติจริง การปรับปรุงพัฒนาและประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ กิจกรรมการสอน การพัฒนาสื่อการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ การออกแบบเทคนิคการเรียนรู้ให้น่าสนใจ แปลกใหม่ สร้างกระบวนการและวิธีการสอนที่หลากหลาย โดยนำมาบูรณาการความรู้ในศาสตร์วิชาต่างๆ เป็นผลการเรียนรู้ที่สะท้อนพัฒนาการหลังจากการใช้นวัตกรรม ตลอดจนเผยแพร่ผลงานจนเป็นที่ยอมรับ หรือได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติในระดับต่างๆ นับได้ว่าเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติตนและปฏิบัติงาน เป็นที่ประจักษ์การยอมรับและสามารถนำไปขยายผลอย่างกว้างขวาง มีผลที่เกิดจากการทำงานที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนครูและสถานศึกษา ตลอดจนชุมชนได้อย่างมีคุณภาพ
การสอนโดยปกติแล้วคุณครูชูก็จะใช้กระบวนการ Active Learning อะค่ะ เป็นกระบวนการสอนที่ เน้นให้เด็กปฏิบัตินะคะในทั้งในห้องเรียนแล้วก็นอกห้องเรียนค่ะ ก็ยกตัวอย่างเช่นโปรเจกต์ของ One Day Trip อย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้นักเรียนไปศึกษาในประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของจังหวัดพิจิตรนะคะ แล้วก็ให้เขาทำเหมือนเป็นยูทูบเบอร์ค่ะ เป็นแบบการรีวิวประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรอย่างเงี้ยค่ะ
Rewind selector. Rewind selector.
นุกก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ อาบน้ำกินข้าวอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าวันนี้นุกจะพาทุกคนไปทำกิจกรรมด้วยกันค่ะ แต่ยังไม่บอกว่าเป็นกิจกรรมอะไรนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาบอกทีหลังเนาะ แต่ว่าขออนุญาตไปเรียนออนไลน์ก่อนนะคะ
สำหรับโจทย์ในวันนี้นะคะที่เราได้รับมาจากครูชุนะคะ คือ โจทย์เกี่ยวกับภูมิปัญญาไทยนะคะ ซึ่งเราก็ต้องไปหาสิ่งของภายในบ้านนะคะ ที่เป็นภูมิปัญญาไทยนะคะ มานำเสนอในชั้นเรียนนะคะ วันนี้คือนึกขึ้นได้ว่า แม่มีกระต่ายขูดมะพร้าวอยู่นะคะ แต่ไม่รู้ว่าแม่เก็บไว้ที่ไหนนะคะ ไปหากันดีกว่า
อันนี้เราก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะเพราะว่าคาบต่อไปเป็นคาบครูชูแหละ แล้วก็จะมีการห่มสบายให้เห็นถึงการแต่งกายของละครนอก แล้วก็มีปิ่นแล้วก็มีกระบังหน้าปกติแต่เราไม่ได้แต่งหน้านะเพราะเราแต่งหน้าไม่เป็นเดี๋ยวเราไปเข้าเรียนคาบครูชูกันเลย
สังเกตไหมคะว่าสิ่งของรอบตัวเรานั้นเนี่ยเคยสงสัยไหมคะว่าสิ่งของรอบตัวเรานั้นเนี่ย มันกระซิบหรือเล่าเรื่องอะไรในอดีตให้เราฟังบ้าง
ผ้าถุงได้ไหมคะ
ผ้าถุงเป็นวัฒนธรรมหรือภูมิปัญญา
น่าจะภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือเปล่า
ภูมิปัญญาท้องถิ่นคนต่อไป
คือต้องบอกก่อนเลยว่า ครูชูว่าแบบว่าแหกกฎการเรียนประวัติศาสตร์ในความคิดของหนูมาก คือความคิดของหนูว่าเรียนประวัติศาสตร์แบบต้องจำต้องโจทย์เนื้อหาที่มันเยอะๆอะค่ะ แล้วครูชูมาแบบว่าคาบแรกมาก็ให้หาของเลยแบบงงมาก
มันแหกกฎทุกอย่างเลยนะพี่ของแบบ คำว่าโรงเรียนคำว่าห้องเรียนคำว่าคุณครูอะพี่แต่ครูชูเขาแบบ เขาเป็นกันเองเขาแบบศึกษานักเรียนมาก่อนจะมาสอนว่าแต่ละห้องเป็นยังไงยังไง เรียนค่ะเขาเหมือนเรียนกับ ไม่ได้เรียนกับครูเหมือนเรียนกับรุ่นพี่เหมือนเรียนกับเพื่อนเขาเป็นกันเองเขาแบบ friendly เขาสนุกสนานเฮฮา
เรียนประวัติศาสตร์ยังไงให้โลกจำเรียนประวัติศาสตร์ by ครูชูสิคะ